แวะร้านกาแฟนะคะบนทางไปบ่อเกลือนะคะม่อนฝ้าย อันนี้จะเป็นน้ำจากบ่อเกลือนะคะ เข้ามาต้ม ไว้5-6เนี่ยค่ะ บ่อเกลือที่ทุกคนเขาที่เราเอาน้ำอะค่ะไปต้ม ที่เขาจะเอาน้ำไปต้ม เช้านี้ค่ะ 12 องศาที่บ่อเกลือนะคะ ตอนนี้ 6 โมงเช้า
เพื่อนคะคืนที่2เราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอำเภอบ่อเกลือไปคืนที่3กันเลยค่ะ จะไปดูกันเลย
เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ จุดชมวิวตรงถนนหมายเลข3นะคะ ซึ่งวันนี้ เป็นวันอาทิตย์เนาะนักท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างเยอะเยอะนิดนึง เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่แบบ เช็คอินเลย เป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายรูปนะคะ ถนนหมายเลข3ข้างหน้า ตรงนี้ค่ะ
ไม่เธอเอา
เนี่ยค่ะถนนหมายเลข3ตรงข้างหน้าเลยสวยมากค่ะทุกคน
ก็มันหลุด
สวยงาม ตอนนี้เราน่าจะไม่แวะนะคะ เพราะว่าผู้คนค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ว่าเราถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดู สวยสวยมากจริง แวะร้านกาแฟนะคะบนทางไปบ่อเกลือนะคะม่อนฝ้าย ร้านม่อนฝ้าย เดี๋ยวเราไป ที่ หมู่บ้านบ่อเกลือนะคะทุกคนตามไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คนก็มาค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ก็คือตรงบ่อเกลือค่ะ ที่ว่าเขาจะมาเอาน้ำเกลือตรงเนี้ยไปต้ม เนี่ยค่ะ ขึ้นไปตรงนี้ได้ลูก แต่ว่าห้ามเหยียบ เนี่ยค่ะ
มันไม่มีน้ำอ่ะ
น้ำอยู่ข้างล่างเลยลูกเนี่ยค่ะ เป็นน้ำซึ่งเขาก็จะมาเอาน้ำจากตรงนี้ไปต้ม
โอ้ลึกมากเลย
เป็นเกลือ อันนี้จะเป็นน้ำจากบ่อเกลือนะคะ เข้ามาต้ม ไว้ 5-6 ชั่วโมงนะคะ ก็จะตัก นี่จะเป็นเกลือที่ต้มเสร็จแล้ว เขาก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้
เอ้ยขอลองจับได้ไหม
ได้ค่ะ แตะดูสิคะเค็มไหมลูก แตะดูเค็มไหม ชิมดูสิ
ชิมได้เหรอ
ได้ค่ะ อันนี้ชิมได้ไหมคะ เกลือนี้ชิมได้ไหม ชิม <laughs> ชิมเลยลูก ชิมดูสิคะ
มันคือสบู่
มันคือเกลือที่กินอาหารเลยลูก <laughs> เค็ม อ๋อ อันนี้ไข่ต้มเกลือเหรอคะพี่
ครับไข่ต้มเกลือนี่เพิ่งต้มใหม่ๆครับร้อนๆ
ไข่ต้มเกลือให้ปลาเนาะ
ให้ปลาก็ได้คนก็ได้
ให้ปลาแล้วก็ให้คนได้ เนี่ยค่ะ เขาจะมี ไข่ต้มเกลือ เอาให้ปลานะคะ แล้วก็อาหารปลา เนี่ยค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปที่พักของเราคืนนี้นะคะ ในหมู่บ้านสปันนะคะ ที่พักชื่อ Secret Garden นะคะ ไปจากตรงนี้อีกสักประมาณ 5-6 ชั่วโมง 5-6 กิโลนะคะ ค่ะ เราจะเลี้ยวเข้านี่ค่ะนี่ค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านสปันแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านสปัน
เข้า ใช่ค่ะถึงหมู่บ้านสปันกันแล้วค่ะ วันนี้ทางไปที่พักเราโหดโหดมากค่ะทุกคน ที่พักไปที่พักเราโหดมาก ถึงแล้วค่ะ
ถ้าหนูมาปล่อยปลา
คือ ค่ากางเต็นท์ที่นี่150 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นเต็นท์แบบเนี้ยค่ะ เต็นท์แบบเนี้ย800 850 บาทต่อคืน แล้วก็ตรงเนี้ยเขาเพิ่งทำบ้าน เพิ่มขึ้นมา4 หลังข้างบนนะคะ เนี่ยหลังละ1,000 1,300 เชฟกระทะเหล็ก เช้านี้ค่ะ 12 องศาที่บ่อเกลือนะคะ ตอนนี้ 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าแต่หมอกหนามากทุกคน
เพื่อนๆคะเที่ยวน่าสนุกกันไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง DoubleDa Channel ด้วยนะคะ ถ้าคลิปหน้ามีผู้ติดตามถึง 10,000 คน เดี๋ยวน้องดาจะพาไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้น้องดาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย